เออฝากความคิดฮอดคิดถึงเด้อมตุภูทุกคนทั้งอยู่ทั้งฝรั่งทั้งเยอรมันแน่ทั้งฝรั่งทั้งเยอรมันแน่มตุภูทุกคนาอเอวยนองญาติพี่น้องมตุภูทุกคนนะอยู่ดีไม่แห้งบ่มตุภูทุกคนสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเอฟซีสุขภูทุกคนสำหรับมือนี้บอกกี้มีภารกิจจะไปตามหาอันญาติพี่น้องให้อายหักอยู่ทั้งเยอรมันเนาะก็คือแบบว่า พี่น้องของข้าเจ้านั่นอะที่บริเห็นกันโดนบริทิดต่อกันเป็นไม่ได้าย้ชีพไา้เศร้าปีเพื่อนะพี่น้องข้าเจ้าก็อยากหูอยากท้ามข่าวทามข้าวเนาะมาพี่น้องทั้งนี้ันเป็นแนวไรเชิวมาพี่น้องที่เพิ่นตามหาก็คือไปบวชเป็นผ่าเนาะเป็นเป็นคู่ว่ามสัญชาตอยู่วัดอยู่ในเมืองของเมืองปากซีก็เพื่อนกับไ้เบอร์เบอร์บอคกีมาบาะว่าทามเอาเบอร์น้ำพี่น้องอยู่เวียงจันเนาะมีเบอร์อยู่มาสัญ กข้าเจาะกับดมกันเนี่ยไดกับโบหูเนาะแต่ว่าเพื่อนก็หายไปตามหาอยากหูอยากเห็นชีวิตการเป็นอยู่ว่าสุขสบายบอยู่ดีมีแห้งบอเป็นแนวใยได้เนาะอยากหูข้าวว่าสั้นๆอยากหูข้าวข้าวได้บอกกี้กับเลยเอาเบอร์แล้วก็บเลยทรโทรหาเพื่อนเนี่ยเพื่อนมาอยู่ในบัตรอยู่ในเมืองปากซี่บัตรบางยอเนาะแต่กับยังบวันหูว่าอยู่ไซต์ว่าเขาไปจะเปโนทู่ฮาร์ปอีกแล้วก็บกับซีนี้เออกับไป กับทีมงานนี่แหละสองคนเนาะกับพี่มาบุญสบายดีเนี่ยสบายดีแม่พี่น้องยี่สี่ทำงานเออเอากระชีอเอาคนลกิจสิสัเดดบเร็จหรือบ่เนะาะจอาคนละกิจสิสัเดดบเร็จเจวอเนาะตอนนี้กับวลาประมาณเที่ยงๆน่นนะจะเดินทางเข้าไปด้วยเนะนาะเพราะว่าได้นัดเพป็นไว้จะไปตามหารีคีมอเตอร์ไซค์ไปสองคนกับทีมงานนี่แหละไปกันเด้อเอาเว้อคือต่างกันอางเดียวพอไดีแล้วเดินทางกันเด้อพี่น้องเนาะตามฮอดปากซี อันนี so yeah. <mir> ้เข้ากับมาหอดบัตรเลยเนาะพี่น้องแต่เข้ากับโบหูว่าเ่นบัตรนี้หรือบอเนาะบัตรบานนุ่นสว่างบัตรซีมงคลเสุดบัตรบานนุ่นสว่างบางยอครับตัวนี้ก็ทามเข้ากับาอยู่ที่บัตรเข้ากับโบหูว่าเมนบัตรนี้หรือบอเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าเข้าชิโทรหาเพิ่มก่อนเนาะว่าเมนบัตรนี้หรือบอซื้อบัตรก่อนบัตรซีมงคลเนาะ อ๋อโอยข,ขน้อยมาหอดบัดอันสีมุ้งคุ้นนี่แมนบอสคุบ่าวัดบางยอสีมุ้งคุ้นที่บอกเมนไหมเมนเมนตัวนี้บ่อันเันเขามาซอยลึกๆแมนบ่บ่ตลาดเราเครื่องมากบัดบางยอโดยโดยที่ว่า,า,านี่แหละเขามาในบางยอเนี่แหละดูอันอนั้นเขามาในวัดรแต่เขาเรื่อยู่หน้าวัดอยู่หน้าวัดตอนนี้ เออทายิก็ดังข้อดที่เดินออกไปเด้อโดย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 โยโดท่านเมียนบัดนี่เป็นสัญญาขอกมาเนาะหากโบหัวเมียนด้วเนาะด้วยอยู่คนบัดก็ยังกท่านเหน่ยใจเดี๋ยวเ้าขาเป็นก่อนเนาะท่านดนดนเนะโบเห็นมาเมีนแสดงว่าคนนับัดเดย่ะ Cứ thuyền ở đây, ngang màn, Nhang màn, yên bọc cái <laughs> bọc cái ngang, yên bọc cái ngang, yên bọc cái ngang, không bọc cái ngang, yên bọc cái ngang, yên bọc cái ngang, yên bọc cái ไปเอารถเข้ามาก่อนเนาะเมนจากบอกกีเส mm, <my> ja. yeah, ื่อนคู่บายเจ้าเอื่นปู่เนาะแต่ว่าเบิรนกันทัพีเนาะนี่มันเนาะก็คือเนาะกะบหน่อยหันมากกัมีอันพี่น้องยูพลั่งพี่น้องยูพลังเป็นมาให้ตามหาตามหาแล้วก็ เอาแต่เบอร์ให้น, er หน,หนะด้วยดวยเอาแต่เบอร์ให้ก็ได้วามาตามหาคือถนอยนี่เป็นยูทูบเบอร์ตามหาอาติพี่น้องเพป็นพี่น้องหันชื่อเอยียงก็อ,อยู่จำได้ซื่อซื้อเต้ซื่อ,อ,อหม่หลายคนอ้น้องลูกเลยลูกนอก้องโดยููตามเก็คือเป็นอย่กษหูนอว่ารจัววะววชัวชัวเ็นชัวนะ อย่าแบบเป็นหันอยู่จังไงเนาะอ,อยู่ดีมีแห้งบออยากตามข่าวตามข่าวว่าเป็นแนวดานาดนู้นน้นอ,อยู่ดีมีแหง้งขน้อยมกบวดก็ดมันสวงยุดเมื่กี้ไปอยใส่ใส่อยู่เวียงเขาหน่อยอยู่เวียงคนแม่นอยู่เวียงเวียดร้ายเขน้อยอันตกโควิดมาหนี่สวงเขาล็อกดาวนเขาหน่อยเดือนหอนโภชน์โภลงมาแล้ว เลี่ยงลาอยู่หันขน่อยแพนการเนี่ยนะแพนการขน่อยนะเมื่อก่อนเห็นขน่อยเห็นก็โย้อนนั้นนี่นะญาติพี่น่ะข้าวน่อยไปเฮ็ดเบี้ยอยู่ไทยเก่าปีก็โย้อนพึ่งช่วยเหลือนี่นะนี่ญาติข่อยดินลูกใหญ่ลูกหน่อยจึงได้ไปเฮ็ดเบี้ยอยู่ไทยเลยหาเงินดีช่วงนั้นเนี่ยบริษัทติดต่อกขาเพิ่มมาจังนงเบื่อโทรเพิ่นเมื่อก่อนติดต่อ ทามไผ่มืดม่นมืดหยาดอยู่ทั้งปากซีน oh. มืดม่นมืดข่อยกติดต่อก็พ่นอยู่ไปมันไผ่ก็บางหูไผ่ก็าบางหูหนะเ uh. ขาว่าย่ำเดือนห่อนเมื่อก่อนหันขน้อนะปลากับปันไม่ออกเมี่ยงนะ oh. ปลาก็เป็นไม่ก็ลงมาปากซี hmm. ก็เพิ่นผู้นี้แหละ คนผู้นี้เลยเตียไม้เลยดูเอ้ยดูหนอนเลยแมีนเมียนข้าเจาะเอาไนตามหาได้ช่วยได้เฮ็ดพาสสาวะแต่เฮ็ดเบียกอยู่ไทยอยู่พันเบียกหลายเหตุเก่าปีปนี้มาขน้อยมีลูกกันอยู่เลี้ยงสองคนอันนม่ออกเนี่ยคือจับคือจับอยู่ไทยบัดนี้หันลูกสองคนอยู่กับแม่เท่อยก็เลย ไปเฮ็ดเบียรที่ไทยก็ปูนมาก่งให้เขาเนี่ยไเอ่เออฮ็ดเบียบแต่เดือนส่รงมาก่งมาก่งมาให้เขาเนี่ยโควิดนี่นี่อืลำบากหลายสวนโควิดาแบบแบ่งเวลามาหาเนาะชามี่นี้เวลาได้มากเลยถามข่าวทามข้าวพันก็อยู่ดีม่แหงอยู่อยู่ดีม่แห้งอ่แอยู่ดีไม่แห้งหรอ่างไหออกเดสสบายดีอยู่บออยู่ดีไม่แหงอยู่บอทังพอน เป็นนออยยู่รมัฝากความคิดฮอดคิดถึงเด้อมุทุภูมทุกคนทั้งอยู่ทั้งฝรั่งทั้งเยอรมันเนี่ยทั้งฝรั่งทั้งเยอรมันเนี่ยมุทุภูมทุกคนอายเอวยน้องญาติพี่น้องมุทุภูมทุกคนนะอยู่ดีไม่แห้งบ่มุทุภูมทุกคนขออวยพรนะให้อัญมณ์มรณาสุขภาพพระนามาใหสมบูรณ์มุทุกคนทุกท้วงเด้อเฉพาะกับไอ้ไอ้คำตันแมนแมนแมนพอคำตันอคำตัน เราอยู่เยอรมันกับพอดีอ่ะดูป่ะกับพอดีเนาะได้พอได้เห็นกับแล้วกับมันบอกว่าถ้าได้เห็นกับเลยมอบให้มอบเงินให้ทั้งจัวนี่เนาะกับเป็นเงิ่อนหาแซน,นคีบเนาะบอกกีกับสีมอบเงิ่อนถึเงิ่อนหาแซนคีบของงานนั้นได้ของของานหายคำตันน,น่ะโดยโดยสอง ถามข่าวถามข้าวเพื่อนก่นอยากเห็นนะครับบริเ็นกันตั้งสากว่าปีมาจากไปอพูนเลยอะจากบริเ็นกันสาสบกว่าปีห,าหนึ่งามเออไทยเอออุ้เพรอัน<ข>เป็นอ้เป็นยื่<ข><อ>งง <laughs> ขอขอวยพรไทยอนันนะพอออกคำตันนะนะไทยขอบคุ้วทั้งญาติพี่น้องทั้งขอบค้ยของพอกตันนะมีอายุ มันทนาอนุมันควอนยืนสุขภาพน้ำไม่สมบูรณ์บุตรปู่ทุกคนเด้อปากของคิดหอดิถึงปากความคิดหอดทุกคงสามเกือบ <laughs> ส,สามสิบป,ปียังคิดหอดอยู่ <laughs> พอคำตันเดอ้ออะไรดวงมากครมาเยี่ยมมายามแล้วก็ข <laughs> ามันบิดโควิดนี่แล้วก็ดวงมากโดยโดยเดียวเมืองลาวถ้ามีโอกาสอันนิมนต์ไห่มาเที่ยวเมืองลาวเนี่ยไห่มาเยี่ยมมายามขน้อยเด้อเด้อ ปลาคว่ำทุกซุปไปน้ำทั้งนี้ก็สบายดีเนาะโดยสบายดีแต่ก็ยังมีภาระรลายนะเนาะโดยส่วนโควิดนี่ส่วนโควิดเนี่ยเดือดห่อนร้ายไม่เป็นมาบวชบวดบางยอ พอได้เห็นเลยเรื่อไอ้หนาตีพี่น้องอะไรเป็นอยู่เยอรมันสุขแข็งแห้งสุขภาพแข็งแห้งตีบริจิตบุคคลเป็นไก่เฮดดียกเช่นงานนะเป็นจังสีปรนเห็นชีนนี่แต่เป็นจังสีพิจารณาไม่นะแต่ว่าสวยเรือขันแดกก็คือมอบเงินให้ยจวานกรโดยดูหาแฉกีบเป็นเงินหาแฉกีบเลยไอ้เด้อเนาะไอ้มอบให้เพิ่นเดียวเลยพอได้เห็นเลย เป็นยูวัดบางยอนี่นชีวิตนะมูเฮียนดูนเดียวกันเขาเอึนว่าความหักแพงกันอีดีอีโนี่มีสองคนแต่เฮียนอ่ะอุดมน้วกันมันมีอันพอคำตันนี่นะนีและนี่แล้วคือเขาเอึนคำพะเพื่อนโษเดอร์เนาะวอลเบบทั้ง ขาเือนทั้งไฟผอ,ออกเลยน้มัเพื่อนมีสองคนไพ่วันอรขั้มตันี่แหละตเนไพ่ัเป็นตำรวจอยู่อยู่กระแพงถามหาเลยม,มีสองคนนี่แหละในชีวิตของขนอยเลยผออกเลย,ยคนที่หักแพงกันทำซุกๆุก,กันนี่มีแต่สองคนเดียในชีวิตของขนอยเลย กังทึ้งอายุ40กว่าปีเลยนะอยากตีพี่น้องเพิ่นแด่ผากถามขาวถามข้าวอยากเพิ่นอยากหู้ว่าจัวนี่อยู่จังได๋เป็นแนว่ดไรน่นมีชีวิตเป็นอยู่แนว่ดไเพิ่นแต่เพิ่นสิให้การช่วยเหลือนะถ้าว่าจัวลําบากยังก็ได้ยเพื่อนใช้การช่วยเหลอเเือมาลำหลังก<ด>็ถือว่า ภารกิจของเฮากะจบสิ้นแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้น้องได้พออะไรสำหรับจัวเนาะจัวจัวปีสำหรับไอทับตันกันอนะไเนาะหรือว่าพี่น้องที่อยู่ทางนั้นกันนี่เด้อเนาะเลยพบเลยพอเพลินแล้วตามหาให้เพลินกะอยู่ดีมีแห้งเนาะสบายดีอยู่สบาายดีอ่เพลินกับผาควบกินฮอตกินเชิงทางนั้นเนี่ยเด้อเิ็ดเนี่ยไรอย่างที่พี่น้องทางนั้นกันเลยเนาะเพลินผะาควบกินฮอตกินเชิงไปทามข่าวทามข่าวอ่า ก s então, <S like à, ็มีแต่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเนาะก็จะเดิเดินทางกลับแะไปเพราะวนนพอได้เห็นน่ลยเอาขมุกขจิเ้วยนอยก็เดินทางกับเลยแหละดอย่าลืมท้กๆยดยเอาขมุกขมจิลยวาเดิมมีอย่างสิทุ่ดินน้ำพอกตันด้โดยแต่ยังยาทุกคนทุกกระเกระทู่อะไรอยางนี้แมนแมน นอกเป็นยู่บาดบาดบางยอไทยอวบเดี้ยด้ยนี่ก็เป็นบอลที่เพิ่นอยู่เนาะบาดบาดบางยออยู่ในเมืองปากซี่บาดใหญ่อยู่ได้พี่น้องเนอกพอไว้อยู่ในเมืองออกดีก็้วเดินทางกลับได้แล้วจะบาดครับเลิศจัวเลิศวันนี้เลยโดยโดยโดยบอลไปบอยมากโดยไปก่อนเด้อพี่น้องหากินบเขาก่อนเนาะไป หลังจากที่สำเร็จภารกิจเดียวรเรียบร้อยแล้วพี่น้องจะมาเติมพลังเนาะก่อนเดินทางกลับบ้านจะเติมผ้าดักรวยข้าวเปียกคนละ้ซ้ำอ่าซ้ำหนึ่งสี่สิบบาทพี่น้องพอกินเยอะเนาะแต่ว่าท่านเบิ่อเบื่อสายก็สำหรับคลิปนี่ขอปิดไปเพียกสน,นิทเลยพี่น้องขอการคลิปหนะ่ะ ฝากเป็นกำลังเพ่งใจให้พวกเฮาใน่เด้อจะตบบดัดติดคลิปต่อไปเนาะขอร์การคลิปหนาพี่เนาะสายดี